สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับก็เริ่มเข้าฤดูฝนนะครับทำให้ยุงนะครับเราจะนั่งอยู่ไหนนะครับ ยุงก็จะมากัดนะครับ เป็นเพราะว่า ฝนที่ตกลงมานะครับ แล้วก็น้ำขังนะครับ ตาม ยางรถยนต์เก่าหรือในโอ่งน้ำ นะครับ หรือในอ่างน้ำของเรานะครับ ก็ทำให้ยุงมาไข่แล้วก็เป็นลูกน้ำ จากนั้นก็จะ เป็นตัวยุงนะครับที่มากัดเรานะครับ คลิปนี้นะครับแอดก็มีวิธีการง่ายๆนะครับที่จะมากำจัด ลูกน้ำเรานะครับ ก็คือ เราจะใช้นี่ครับเป็นอิฐแดงนะครับ หรืออิฐมอญนะครับที่เรารู้จักกันนะครับ ก็อิฐมอญก็คือ ที่เรียกอิฐมอญนะครับ เพราะว่า ผู้ที่เริ่มต้นทำอิฐนี้มาก็คือชาวมอญนะครับ ที่อพยพเข้ามาในประเทศไทยนะครับ จากนั้นมาเราก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นอิฐมอญนะครับนี่ครับ เราจะนำอิฐมอญเรานะครับ ไปเผาไฟให้แดงนะครับ จากนั้นเราก็จะนำไปใส่ในโอ่งหรือในอ่างนะครับ ที่ เราคิดว่ามียุงมาไข่แล้วมีลูกน้ำอยู่นะครับ การที่เราไปเผานะครับ ส่วนผสมก็พูดถึงส่วนผสมกันแล้วก็คืออิฐมอญนี่ก็คือส่วนผสมก็คือดินนะครับ แล้วก็ จะเป็นพวกแกลบนะครับ ที่เราไปเผาเพื่อให้ เราเผา ให้ร้อนให้สุกนะครับ แกลบเราก็จะร้อนจะสุกไปด้วยนะครับ เพราะว่าแกลบเราเมื่อสุกไปแล้วก็จะเป็นเบสนะครับ ก็เหมือนที่ เรา ใช้ทรายอะเบต นะครับ มาใส่ในน้ำนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเผากันเลยนะครับ นี่ครับเราก็จะนำมาเผาให้สุกเลยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ในโอ่งหรือในอ่างนะครับ ที่มี ลูกน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเผานะครับ จนเขาแดงแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นำ ไปหย่อนใส่ในโอ่งหรือในอ่างได้เลยนะครับ นี่ครับ อิฐมอญ1ก้อนนะครับ ก็สามารถ ป้องกัน ลูกน้ำได้1เดือนนะครับ หลังจากครบ1เดือนแล้ว เราก็สามารถนำอิฐมอญก้อนเก่าเรามาเผาไฟต่อนะครับ แล้วก็มาทำ แบบเดิมนะครับ ก็ใช้ไปจนกว่าอิฐมอญเราจะผุพังไปนะครับ นี่ครับ เพราะว่าส่วนผสมอิฐมอญก็เป็น แกลบนะครับ ก็ เวลาเราเผาไปนะครับ จากแกลบนะครับ เมื่อ เผาไปเป็นแกลบดำแล้วนะครับ ก็จะ มีค่าเป็นกรดนะครับ ก็ ป้องกันยุงได้นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ